อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในเกมเกมหนึ่งครับ ผมอ่านไม่ออก ผมให้ Google แปลให้ โอเค วันนี้เราจะเล่นโหมดแรงนะครับ แบบทีมเดี่ยวกัน เดี๋ยวไปโหลด
โอเค ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีเสียงเกมมันบั๊กนะครับ มันเลยหายไปนะครับ ตอนยังไม่อัดก็ยังมีนะครับ แต่พอตอนอัดแล้วเสียงหายนะครับทุกคน ก็ไม่รู้เป็นที่แอปหรือเป็นที่ตัวเกมนะครับ
เกมนี้เป็น เกมแนวชีวิตรอดนะครับ
ฝากไว้แค่นี้แหละครับ โอเค ตอนนี้ผมจะเปิดเพลงให้ฟังไปก่อนนะครับ
มันมีคลิปหนึ่งครับที่ผมอัดไว้แล้วนะครับ <coughs> แต่อยู่ดีมันก็หยุดอัดไปแล้วก็หายไปเลยนะครับ เดี๋ยวมองนี้ครับ ไปมีคนยิงกันแล้ว โอ้ ยิงปืนผิด What the fuck อ้าวกูเจ็บเลยเว้ย โอเค ครับ แอน
โอเค มากันต่อ เมื่อกี้แม่เรียกนิดหน่อยนะครับทุกคน ถ้าเสียงเบาไปก็ขอโทษด้วย คนน่าจะไปหมดละ ทำไมคนไม่ค่อยมาเก็บของวะ หรือเขาของฟูลแล้วเขาไม่อยากเก็บเท่าไหร่ เชี่ย สไนเปอร์ ปืนชิบหายนี่หว่าเอาปืนนี้ดีกว่า ปืนนั้นมันโกโลโกโซเกินไป รับภารกิจครับ ไปดิ RPG นะ ไปดิ ข้อดีของเกมนี้คือมันตายเกิดได้นะครับคุณ AK อยากเล่นนะ แต่ไม่อะนี่เป็นปืนสีม่วง กีสีฟ้ามันเบา โอเค ทางนี้เหรอ โอ้ นอกวงไม่เอา
เออ ตกใจนะเนี่ย โอเค เพื่อนขอเล่นด้วยนะครับทุกคน รีบจบแล้ว รีบจบ เจ็บนิดหน่อย ค้างค้าง Dude, what the fuck? ไอ้สัตว์ฆ่ายากนักไอ้เหี้ย เออ คนนี่หว่า บอทก็ติดซอกไม้ไป รถขับตายเลยนะเว้ย ไปดิวิ่งดิโอ ไปครับแลน เออ
โอ้ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็อย่างที่เห็นผมได้ที่ 1 นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นโก 2 แล้วด้วย แล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่นั่งฟังนะครับ จนจบด้วยนะครับทุกคน ต้องขออภัยจริงๆนะครับ พอดีเสียงเกมมันบั๊กจริงๆนะครับทุกคน ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับทุกคน ลากันไปด้วยคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคน